ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุโข ปุญญัสสะอุจจโย เอเอ เอ วันนี้ เป็นวันตรุษไทย วันที่สอง เมื่อวานนี้ญาติโยม มาทำบุญกัน มากมายหลายคนพอสมควร และวันนี้ก็มาอีก สำหรับบ้านเรานั้น เคยทำกันสามวัน เมื่อปีที่แล้วมาก็ลดลงเป็นสองวันปีนี้ก็เอาสองวัน การทำบุญวันนี้เป็นการรักษาวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียม ประเพณีที่ดีงาม ของปู่ตายายายของเรา ได้นำพาพวกเราประพฤติปฏิบัติมา ตั้งแต่ เป็นบ้านเป็นเมืองเป็นประเทศชาติมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่ มันดี เราก็จะต้องรักษาเขาไว้ อะไรไม่ดีไม่งาม เราก็เลิกมันละมัน ทิ้งมันหนีมัน ไม่ไปใกล้มันไม่สนใจมัน อะไรที่ดีที่งามก็ รักษาเขาไว้ อย่างที่ธรรมะของเจ้าประคุณสมเด็จวัดปากน้ำ ท่านบอกเอาไว้ สิ่งที่คนทุกคนจะต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนั้นก็คือความดี คือความดี อย่างที่ญาติโยมมาทำวันนี้เป็นความดี เป็นความดี จะทำอยู่วัดอยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนอยู่ป่าอยู่ดง อยู่ตลาดอยู่โคกก็ตาม ทำดีๆก็เป็นความดีกันทั้งนั้น สิ่งที่เราจะต้องมีไม่มีไม่ได้ ต้องมี ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีถนน ไม่มีรถขี่ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องมี ประจำชีวิตจิตใจของเรา คือศีลธรรม ต้องมีให้ได้ พระญาติโยมทุกคนนี่ มีกันแล้วล่ะ มีกันแต่ให้มีกันมากๆคือมีต่อไป อย่าให้มันหมดมี อย่าให้หมดมี ขยันต่อไป จนชีวิต จะสิ้นลมหายใจ ศีลธรรมที่สิ่งที่ต้องมีก็คือศีลธรรม สิ่งที่เราจะต้องจำก็คือผู้มีพระคุณ หรือของที่มีคุณ ผู้มีพระคุณและของมีคุณ เราต้องจำให้ได้ ผู้มีพระคุณของมีคุณ พ่อแม่ปู่ตายายายของเรา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของเรา ผู้มีพระคุณ พระราชามหากษัตริย์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้มีพระคุณทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลายก็เช่นอย่างเราเกิดมา บางคนพอคลอดออกมาเนี่ยแม่ก็ตายพ่อก็ตาย ใครเลี้ยงเขาไว้ ปู่ตายายายเลี้ยงไว้ถึงโตมา บางคนนางพยาบาลเลี้ยงไว้ บางคนมีผู้ใจบุญ มาขอจากโรงพยาบาล บางคนมีผู้ใจบุญมาขอซื้อ จากพ่อของแม่เขาอยู่ที่โรงพยาบาล เอาเป็นลูกบุญธรรม เอาไปเลี้ยงเขาไว้ นั่นคือผู้มีพระคุณ พวกเราอยู่ด้วยกันบางทีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีเงินมีทอง ขอคนนั้นขอคนนี้บางคนเขาก็ยื่นมือเขาไม่ช่วยโอ้ยเองป่วยนี่มีเงินไปโรง ทำไมไม่ไปโรงพยาบาลบอกไปไม่มีสตังค์ อ๋อฉันจะช่วย ค่ารถ พาไปเอารถพาไปนี่นั่นคือผู้มีพระคุณ ผู้มีพระคุณ เอ่อ บางทีเราก็ทำการทำงาน เขาก็มาช่วยเราโดยไม่ต้องขอร้องไม่ต้องบอก ยื่นมือเขามาช่วย จนงานเราเสร็จ เราสบาย นั่นคือผู้มีพระคุณ เราอย่าลืม ผู้มีพระคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือความดี สิ่งที่จะต้องมี คือศีลธรรม สิ่งที่จะต้องจำ คือผู้มีคุณ ผู้มีคุณ สิ่งที่จะต้องเพิ่มพูน ให้มันเกิดขึ้นมากๆในตัวเรา คือปัญญา คือปัญญา หลายคนฟังเทศน์ฟังทำไม ไปฟังเทศน์โอ้ยไม่ไปแล้ว เออ ลองชวนไปเล่นไพ่ตีไก่ดิ ไวยิ่งกูเหี้ยอีก เออ ทำบาปเลย เหี้ย เออทำบาปแล้วไว ทำบุญแล้วก็เหี้ย เออโบราณว่า ฟังเทศน์ทำให้เกิดปัญญา สุดสูสังละปเตปัญญัง ฟังดีๆได้ปัญญา คนเราเกิดมาถ้าหากว่าขยันฟัง พ่อพูดให้ฟังแม่พูดให้ฟังแล้วก็จำเอา ไปประพฤติปฏิบัติฟังด้วยจำด้วย ไม่ใช่ฟังแล้วไม่จำ ฟังด้วยจำด้วยมันจะฉลาด โตมามันไม่ขี้เกียจขี้กินขี้โกงขี้โกรธอะไรหรอก ไม่เป็นอันธพาลบ้านอันธพาลเมืองหรอก ไม่ขี้ลักขี้ขโมยหรอกถ้ามันมีปัญญา ไม่ขี้เกียจขี้คลาน เออขยัน เออขยันหมั่นเพียรทำคุณงามความดี คนมีปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาแล้วก็สอนไปเถอะบอกไปเถอะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอก เผลอๆก็ ใครมาบอกมาสอนก็โกรธ โกรธก็เกลียด ไม่ชอบ คนที่บอกที่สอน เหมือนญาติโยมก็เจอมาแล้วใช่ไหม ลูกหลานบางคนบอกไปทำนั่นทำนี่ อย่าไปทำอย่างนั้นมันไม่ดีไม่งาม มันก็ต้องพ่อบอกว่า ไม่ต้องมาบอกผมหรอกผมรู้หมดแล้ว อะไรเงี้ยเคยไหม ผมเป็นหลานสาวหลานชายเลยผมก็ต้องพ่อพ่อตะปกแม่ผม เนี่ยผมรู้แล้ว มีให้เราเห็นอยู่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้เพราะขาดปัญญา เพราะฉะนั้นเราจะต้อง สร้างปัญญา อีกข้อหนึ่งก็คือ แสวงหาทางดับทุกข์ อันนี้อย่าลืม ชีวิตพวกเราเนี่ย เคยเล่าให้ฟังเป็นประจำ แต่ก็ต้องเล่าให้ฟังให้บอกให้บอกบ่อยๆ เพื่อให้ญาติโยมลูกหลานทุกคนจะไม่ได้ลืม จะไม่ได้ลืม ขนาดบอกทุก ทุกวันพระ โยมก็ยังลืมอยู่ ถ้าไม่บอกเลยล่ะ จะขนาดไหน ขนาดไหน ชีวิตเรามันเป็นทุกข์อยู่แล้ว เกิดก็เป็นทุกข์ แล้วก็ไม่ใช่เกิดอย่างเดียว แก่มันก็ตามมา เจ็บมันก็ตามมา ยาไม่รู้กี่ขนาน ยาไม่รู้กี่หมอ หมอยาฉีด หมอยาเม็ด หมอยาผง หมอยาต้ม ไม่รู้กี่หมอ ไม่รู้กี่หมอ ยาใหม่ยาเก่า ของหลวงปู่ก็เป็นหอบหอบ เมื่อวานนี่ลูกหลานมาจาก จังหวัดตาก เขาจะมาทำบุญให้แม่เขาในตอนเพลวันนี้ ตอนเช้านี้บอกให้เขามาทำบุญด้วย เขามาหรือเปล่าไม่รู้ นั่งอยู่ไหนไม่รู้
มาค่ะ
ไม่รู้ โอ้นั่งอยู่นั่น แล้วก็ไม่มามองนะไม่เห็นหรอก เออ
ยังเห็นอยู่
มองไม่เห็น เออ เขาไป ของอยู่ในตู้ เขาไปดมออกมาออกมา มันเป็นยาเก่าๆ หลายอย่าง คนนั้นถวายมา คนนี้ถวายมา โดยเฉพาะพระครูวัดเกาะแก้ว เอ่อ ถึงเป็นลูก บุญธรรมองค์หนึ่ง ท่านถวายยามา นี่ก็ถวายมาแล้ว ยังไม่ได้ฉันเลย ฉันก่อนอาหาร พอฉันอาหารแล้วก็ไปเห็นยา ไม่ได้ฉันแล้ว ฉันอาหารไปแล้ว ก็รออีก แล้วก็ให้คนนั้นไปคนนี้ไป ถ้าเก็บเอาไว้นี่ ใส่รถปิกอัพไม่หมดอ่ะ ยา ยา เพราะอะไร ความเจ็บ ตายเนี่ย เกิดแก่เจ็บตาย สี่อย่างนี้มันทำให้ชีวิตเราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นคนฉลาด จะต้องหาวิธี หาทาง ทำยังไงชีวิตจะพ้นทุกข์ มันจะทุกข์เพราะความเกิดก็พอแล้ว ทุกข์เพราะความแก่ก็พอแล้ว ทุกข์เพราะความเจ็บก็พอแล้ว ทุกข์เพราะความตายก็พอแล้ว อย่าไปทุกข์ เพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวนี้ทุกข์มันมากขึ้น แต่บางคนก็จะสบายหน่อย แต่บางคนทุกข์มาก บางคนทุกข์เพราะผัว โอ้ย รู้อย่างนี้กูไม่แต่งเข้ามาแล้ว ออกปากออกคอ บางคนทุกข์เพราะลูก โอ้ย รู้อย่างนี้กูไม่ให้มันเกิดแล้ว รู้อย่างนี้กูบีบจมูกมันตายตั้งแต่คลอดออกมาใหม่ๆแล้ว พูดเต็มปากเต็มคอ พูดเต็มปากเต็มคอ นี่เรื่องความทุกข์ ทุกข์เพราะคนนั้นทุกข์เพราะคนนี้ เดี๋ยวนี้ก็ทุกข์เพราะรถ โอ้ยรู้อย่างนี้ไม่ซื้อแล้ว โดยเฉพาะรถเก่าๆเขาขายถูกๆฉันเองก็โง่มาเขาขายรถให้สี่หมื่นแล้วไปซื้อมา พอดูดีวิ่งดีนะ อ้าวเสียอีกแล้ว ค่าซ่อม สี่พัน ห้าพัน หมื่นสองหมื่น นี่ก็ ที่ขี่อยู่นี่ก็ เก้าหมื่นห้า จ่ายเขาไปแล้วเจ็ดหมื่น เหลืออยู่สองหมื่นห้ายังไม่มีจ่ายเขา เออเทศวันนี้ก็ไม่เอาไปจ่ายค่ารถเอาไปจ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ โยมจิตกันเทศวันนี้เป็นค่าน้ำค่าไฟ ไม่เอาไปซื้อมาม่ามาม่ามีแล้ว กินซื้อมาถวาย อยู่ในห้อง ในวันนี้ก็จะเป็นลมก็ฉันมาม่าแล้วก็มา เออมา ฉันมาม่าเกือบอิ่มแล้วแม่ชีเอา อาหารไป เออเอา ก็จะรออาหารก็ กลัวทั้ง ถึงเวลาเทศ อยากมาเทศให้โยมฟัง โยมจะได้ปัญญา รู้ทางดับทุกข์ รู้ทางดับทุกข์ เมื่อวานนี้ก็ว่าจะมาเทศให้ฟังแต่ว่าเหนื่อย เหนื่อย สุขภาพไม่ค่อยดี เป็นลม ก่อนนั้นวันพระที่ก่อนนนก็มาเทศให้โยมฟัง จำได้อยู่ไหม เทศเรื่องอะไร เอาถามเรื่องเดียว ใครอยากเป็นเทวดาจำได้หรือยัง ธรรมะของเทวดา คนเราถ้าเป็นมีธรรมะของเทวดาเนี่ยจะเป็นมนุษย์เทโว เป็นมนุษย์เทโว คือเป็นมนุษย์เทวดา เทวดานี่ไม่ อยากจะกินอะไรก็เนรมิตเอา ไม่ต้องไปทำ
ใช่แล้ว
พวกเราอยากจะ กินข้าวก็ต้องหาเงินก่อน หาเงินไปทำไมหาเงินไปซื้อข้าวสาร ซื้อข้าวสารมาแล้วก็ต้องซื้อหม้ออีก ซื้อเตาแก๊สอีก ถ้าเราจะกินก็ต้องหุงอีก หุงแล้วก็ต้องเอาออกจากหม้อมาใส่จานใส่ถ้วยอีก ถึงจะได้กินได้ เทวดาไม่ต้อง เนรมิตมันมาเอง
อืม
เทวดา ไม่ต้องทำไร่ไม่ต้องไถนาไม่ต้องค้าขายไม่ต้องแลกเปลี่ยน ไม่ต้องซื้อถูกไม่ต้องขายแพง